สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YOLADA นะครับ ช่องที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ หวยตัวเลขสถิตินะครับ ไม่ว่าจะเป็น รัฐบาลไทยนะครับ ลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยเนาะ โอเค เมื่อวานก็ มี ลาวแล้วก็3ฮานอยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่ ฮานอยก่อนเลยเนาะ โอเค ดูผลกันก่อนนะครับ S คือพิเศษนะครับ N คือปกติแล้วก็ V คือ VIP นะครับ พิเศษออก 049 02ปกติออก 576 87 นะครับ แล้วก็ VIP ออก 60147 นะครับ มาดูซิว่าเราผลประกอบการเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เมื่อวานให้เด่น 9 กับ 6 นะครับ ก็มีทั้ง 9 ทั้ง 6 เนาะพิเศษกับปกตินะครับผมตามนั้นนะฮะ <coughs> นะมาดูกันหน่อย พิเศษ 049 02 นะครับ ก็ หลักร้อยมี 0 ครับ พิเศษหลักร้อยมี 0 ครับ แล้วก็ 49 เนาะ อ๋อเขียนติดไม่ติด ก็เข้าไปเลยตรงๆนะครับ 049 อ่ะ 94 ตัวนี้นะครับผม S เป็นตัวที่ชอบด้วยนะครับ049 จัดไปนะครับ 02 ไม่มี 2 นะ ไม่มี 0 ไม่มี 2 เลยในตารางนะครับ ก็ข้ามไปที่ปกตินะครับ 5 7 6 8 7 อ่ะ อันนี้บอกเลยว่า 2 ตัวบน 2 ตัวล่างนะครับผมนี่ 7 6 N นะครับ เอ้ย ถูกป่าวะเนี่ย อ่ะ N N แล้วก็ N นะครับ นี่นะ 76 แล้วก็ 87 นะครับ อ่ะ มาดูซิ ตรงนี้ ตัวนี้มัน โอ้โห เป็นเลขที่ไม่ชอบนะครับ แต่เข้านะครับ ก็คือ โดนเบาๆเนี่ยนะครับ ไอตัวนี้จะหนักหน่อย พวกสีดอกจันจะลงหนักหน่อยนะ 87 นะครับ อ่ะล่อไปทั้งบนทั้งล่างนะครับสำหรับ <coughs> ฮานอยปกตินะครับ มาดู VIP กันบ้างนะครับ 601 47 อ่ะ เข้าไปที่ 47 นะครับ 47 VIP นะครับ V แล้วก็ V นะครับ นี่ อ่ะ 47 อยู่ไหนเอ่ย นี่ นะครับ V นะครับผม แล้วก็ ผมได้อันนี้ด้วยครับ 601 ใช่ไหม เราไม่มี0ก็จริงนะครับ แต่เรามี 6 กับ 1 นะครับ แล้วเราใช้ 0 ตัวนี้ <coughs> ผมก็เหมือนกับเราลงไป 016 อะไรเงี้ย แล้วก็มันได้โต๊ดอะครับ เนาะ อ่ะ V V V เขียนเล็กๆก็ได้ นะครับ01ไม่ถูกไม่เป็นไรแต่ว่า3ตัวเนี่ยผมมีหลักร้อยเป็นเลข0ไง016 061ทุกท่านก็ถูกโต๊ดแล้วใช่ไหมนะประมาณนี้นะครับก็เรียกได้ว่า3นอยนะครับผมอิ่มเข้าทุกหน่อยนะจ๊ะ ใครตามใครเห็นใครหยิบยกไปถูกตัวผมแสดงความยินดีด้วยนะครับยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ มาดูลาวพัฒนากันบ้างเป็นอย่างไร แม่เลข3มาไงวะเนี่ย ความเด่นคือมันสู้2ไม่ได้นะถ้ามันเด่นอีกนิดนึงนะ แล้วผมเปลี่ยน2เป็น3นะ มันเข้าแต้ม6ด้วยนะ3 3เนี่ยเนอะ เสียดายมันเด่นสู้2ไม่ได้ อ่ะล่อไป1 4แล้วกันนะครับ ถูกแค่2ตัวล่างนะครับนี่แค่นี้โอ้โหเล่นเบาด้วย คือถ้าอยู่ในตัวดอกจันก็จะแบบอิ่มๆหน่อยอะเนาะ แต่อย่างนี้ก็ถือว่าโดนเบาๆนะครับ อ่ะจัดไปเข้าไปที่2ตัวล่างนะครับ1 4นะครับ33ไม่มีเสียดายอ่ะไม่เป็นไร <coughs> เรามาเริ่ม วันใหม่กันนะครับวันพฤหัสบดีวันนี้นะครับที่14เนาะ อ่ะก่อนจะไปเข้าเนื้อหานะครับ คำเตือนนะครับช่อง YOLADA เป็นช่องที่ผลิตคอนเทนต์เกี่ยวกับหวยตัวเลขและสถิตินะครับไม่มีการสนับสนุนให้ใครเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดสถิติมีถูกมีผิดนะครับมีเข้ามีหลุดฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณของท่านอย่างจงหนักนะครับคอมเมนต์ด้วยคำพูดที่ไพเราะและอ่อนหวานเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่มาดูดูแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YOLADA ด้วยนะครับผมนะไม่ คือแบบใครผ่านมาเห็นอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามการแจ้งเตือนทุกๆคอนเทนต์ที่เราลงนะครับผมนะส่วนใครไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยไม่ว่ากันนะจ๊ะขอบคุณมากๆนะครับผมนะ ดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะครับใครที่แบบไม่ได้อยากตามไม่ได้ชอบอะไรเงี้ยดูเพื่อความบันเทิงก็ได้จะได้เพิ่มยอดวิวให้ผมเนาะ <laughs> มาดูกันหน่อยครับวันนี้ ฮานอย พฤหัสบดีที่14พฤศจิกายน2567นะครับมันเบี้ยวๆจังวะ ตรงยัง โอเค นะครับวันนี้นะครับเลขในตารางมี0 2 9 8 7แล้วก็5นะครับ ให้ตัวเด่นมาตัวเดียวก็คือเลข8นะครับจริงๆแล้วอะส่วนตัวเลยนะผมชอบเลข9มากเลย แต่ว่า ตามสถิติที่จดบันทึกไว้อะที่ผมบันทึกเองอะมันบ่งชี้ไปที่เลข8ฉะนั้นแล้วก็ตามนั้นครับ ใครชอบ8ไป8ใครชอบ9ไป9ใครชอบ2ตัวไปทั้ง2ตัวครับ แต่วันนี้ชี้ชัดไปที่เลข8สำหรับสถิตินะครับซึ่งตัวเด่นนะจริงๆไม่ได้สำคัญอะไรหรอกดูเลขที่เราชอบดีกว่าเนาะจับวินเอาในตารางหรือว่า ไอตัวเน้นตัวรองนะครับอ่ะมาดู 15 ชุดนะครับ แบ่งเป็นตัวเน้นตัวรองได้ดังนี้นะครับ เน้นไปที่ 9 ตัวเลยนะ แล้วก็รองไปที่ 6 ตัวนะครับ เน้นมี 90 95 98 85 87 70 72 50 และ 52 ครับ รองมีแค่ 6 ตัวนะครับ 92 97 80 82 75 และ 20 นะครับผม อ่ะมีเท่านี้นะครับ การเบิ้ลนะครับ เข้าไปที่แต้ม 4 อย่างเดียวเลยนะ แต้ม 2 ตัวหามาได้คือเลขคี่หมด มีแต้ม 4เป็นเลขคู่ตัวเดียวนะครับ ก็คือ 22 กับ 77 นะครับนี่ 2ตัวนี้เอามาเบิ้ลนะครับ ถ้าจะเข้าเบิ้ลเนาะ ประมาณนี้ อ่ะหลักร้อยวันนี้หาได้ 3 ตัวคือ 0 3 แล้วก็ 5 นะครับ ชอบตัวไหนก็ลองใส่ดูนะ มันช่วยเราได้หลายรอบแล้ว อย่างของเมื่อวานเห็นไหมของใบเมื่อกี้ อย่างVIP อย่างเงี้ยเราไม่มี 0 1 แท้ๆแต่ว่า 0 อยู่หลักร้อย เราเอาไปใส่เป็น 016 แล้วมันก็ถูก 601 เห็นไหม มันก็ถูกแบบโต๊ดมันก็ทำให้เรา ช่วยเราได้อะประมาณนั้นนะครับ แต้ม 2 ตัวก็ตามนี้ แต้ม 3 ตัวก็ตามนี้ดูเอาเลยนะครับทุกท่าน <coughs> อ่ะตัวดอกจันนี่คือตัวที่ชอบส่วนตัวนะครับ หนักไปทางฝั่งเน้นนะ ฝั่งรองแอบชอบแค่ 97อ่ะแถมอีกตัวก็ได้ 92ด้วย นี่แหละ ใจจริงๆมันชอบเลข 9 นะ แต่ว่า มันบ่งชี้ไปที่เลข 8 เราก็อาจจะอ่ะพวกที่มี 8 ติดๆมาเนี่ย ยัดใส่เข้าไปบ้างก็ได้ครับ หรือใครจะเล่นแบบ ลงทุกตัวอะไรเงี้ยเหมือนผมว่าลงทุกตัวนะเลขผมเองอะผมหาตึ๊ดๆๆเนี่ยลงทุกตัวแต่ความหนักความเบามันอยู่ที่ตัวดอกจันตัวชอบนี่แหละ ตัวที่ไม่ชอบก็เบาๆหน่อยอะไรอย่างนั้นนะครับเนาะ โอเค มาดู 3 ตัวกันบ้างทุกท่าน 3 ตัวนะครับ มีจับวินมีเน้นมีรองนะครับ จับวินก็คือเอาในตารางล้วนๆนะครับ ทุกเลข ส่วนตัวเน้นตัวรองก็เอาหลักร้อยไปผสมนะครับ ผสมตัวเน้นตัวรองเนาะ ดูจับวินกันก่อน ผมได้ 072 นะครับ หาง 1 แล้วก็หางที่ 2 เป็น 289 ในตารางล้วนๆ เห็นไหม ส่วนตัวเน้นนะครับ เน้นไปที่ 595 ก็คือเอาหลักร้อยตัวเนี้ยเลข 5 เนี่ย ไปใส่กับ 95 ตัวเนี้ย 595 นะ แต่มันไม่มีแต้ม 9 นะ แต้ม 3 แต่ผมแบบ ชอบส่วนตัวนะครับ390 นะครับผมก็เอาหลักร้อยตัวกลางเนี่ยครับไปใส่กับ 90 ตัวเน้นนะ 390 รวมกันเป็นแต้ม 2อ่ะอันนี้เข้าแต้มอยู่ครับ มาดูตัวรองกันบ้างนะครับ ตัวรอง หางแรก 0นะหลักร้อยตัวแรกนะครับ 0 แล้วก็ผสมกับ 97 นะครับ สลับที่กันนิดหน่อยนะครับ 079 นะครับ รวมแต้มกันเป็นแต้ม 6 นะครับนี่เห็นไหมแต้ม 3 ตัวแต้ม 6 เนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง 5 นะครับหลักร้อยตัวนี้ตัวสุดท้ายไปผสมกับ 97 อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องสลับตำแหน่งนะครับ 97 นะครับ 597 รวมกันเป็นแต้ม 1 ใช่ไหม นะ อ่ะประมาณนี้นะครับ ทุกท่านก็ชอบตัวไหนก็หยิบยกกันไปแคปไปได้นะครับผมนะ เห็นไหมเนี่ยดูสิ นี่ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไปนะครับใครที่ตามกันเมื่อวานก็ทั้งลาวทั้งนอย3นอยไปเลยนะครับถูกหมด เข้าหมดเลยนะครับ ก็แสดงความยินดีด้วยส่วนใครที่ดูแล้วยังไม่ได้หยิบยกไปอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูกันนะครับ ถ้า ชอบเลขตรงกันเมื่อไหร่ก็หยิบยกกันไปได้นะครับไม่เคยหวงไม่เคยกัก ผมไม่มีการเรียกเก็บเงินจาก แฟนช่องอยู่แล้วนะครับผมนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาครับทุกท่าน ลากันไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับในช่วง หวยลาวแล้วก็ฮานอยนะครับพรุ่งนี้มี2หวยเนาะวันศุกร์นะครับโอเคสำหรับวันนี้พวกเราเฮงๆกันนะครับและขอให้ทุกท่าน เฮงตลอดเฮงมั่งทุกวันไปเลยนะครับผมปังมั่งทุกวันไปเลยนะมันๆนะครับใครที่ช่วยไลค์ช่วยแชร์ผมขอให้ทุกท่านเฮงทุกวันปังทุกวันหมานทุกวันจับอะไรก็ถูกจับเลขไหนก็ถูกนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาครับทุกท่าน สวัสดีครับ